เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยขอร้องโอ้ เอ้ย โอ้ โอ้ เอ้ยโอ้โห เอ้ย วันนี้กูได้คอนเทนต์ละตายคนแรก โอ้ไฟดับที่ผายแล้ว เปิดไฟเร็วๆเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยขอร้องโอ้ ผมยืนรอเลยแพ้แล้วแพ้ไงกูว่าแล้ว เฮ้ยมินขึ้นบนไอ้มินโอ้ยมินไม่ขึ้นบนมินขึ้นบนเจอศพผมแล้วโอ้โห กูตายกูตาย โบะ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 ตัดแป๊บเดียวหมดเลยอะตีนี้ชอบเล่นชีพจรด้วยผมบอกให้ เอ้ย โอ้โห ตายอีกแล้ว โอ้โหแอบก่อนได้ไหมเนี่ยกูแอบก่อนนะ รู้สึกถึงความอยากจะปกป้องนะ โอ้ เฉย นะ
คิวเบดว่ะ
คือเมื่อกี้แบบ จิตสังหารมันมาวิ่งปรีมาเลยอะทุกคน คือวิ่งปรีมามากๆอะ ปรีแบบมีจุดหมายอะปรีแบบมีจุดหมายอะ ปรีแบบมีจุดหมายอะทุกคนจอห์นสโนว์มึงฆ่ากูตรงนี้สิ มาช้านะรอบนี้จอห์นสโนว์มาช้านะเออ อะไรวะกูพูดทีไรกูต้องตายทุกทีเลยเหรอ โอ้ วันนี้กูได้คอนเทนต์ละตายคนแรก เฮ้ยโอ้โห ไม่น่ารอเวลาเลยผมจับฆาตกรได้แล้ว นนท์กับจอห์นสโนว์ เอ้ย อ่านคอมเมนต์อยู่โอ้โห กูอ่านคอมเมนต์อยู่
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย